วันนี้ทำเมนูข้าวกล่องลูกๆเสร็จแล้ว ก็เป็นเมนูของพ่อกับแม่นี้แม่อยากกินปลาดุกคลุกขมิ้นทอดค่ะเพื่อนๆ
วัน
พยายามล้างมาหลายน้ำแล้วนะคะ แต่ว่ากลิ่นคาวและเมือกปลาดุกยังออกไม่หมดเลยค่ะสำหรับปลาที่ไม่มีเกล็ดส่วนมากจะมีเมือกเยอะค่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยลองทำวิธีใหม่ดูก็เลยลองใช้วิธีใหม่ค่ะเพื่อนๆก็คือเอาน้ำใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อนจัด
แม่ นั่น
หลังจากนั้นแม่ก็จะนำปลาดุกลงไปเล่นน้ำร้อนประมาณสามวินาทีค่ะเพื่อนๆเห็นอะไรขาวๆไหมคะ
ค่ะ เห็น
นั่นคือเมือกปลาดุกค่ะหลังจากนั้นเราก็นำปลาไปล้างกันได้เลยเพื่อนๆจ๋าค่ะ
คะ เพื่อน นี่
Amazing มากเลย ล้างเอามือรูดรูดรูดเมือกปลาก็ออกหมดเลยค่ะเพื่อน ปลาดุกจะเด้งดึงเด้ดึงน่ากินมากค่ะทุกคนดูสิคะ ตอนนี้เมือกไม่มีแล้วค่ะ นี่คือเทคนิคง่ายๆ แบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะ แม่ๆบ้านไหนที่ซื้อปลาดุกมาทำอาหารบอกได้เลยว่าวิธีนี้ได้ผลดีค่ะ
หา
นี่ค่ะ เอี่ยมอ่องอรไทยเลยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ
เห็น
ปลาดุกของเราเด้งดึงมากสวยด้วย เดี๋ยวเราไปทำชิ้นกันค่ะนี่ได้มาแล้วแม่ก็มาแบ่งเป็นชิ้นพอคำค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ
เวลาทอดจะได้สุกเร็ว เพราะวันนี้แม่รีบทอดทั้งตัวนานกว่าจะสุกทุกคนค่ะแม่ก็เลยทำเป็นชิ้นพอคำสำหรับแม่ๆบ้านไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้
ถ้าเรา ค่ะ
วันนี้แม่มีเทคนิคดีๆ ในการล้างทำความสะอาดปลาดุกกันเราแบ่งชิ้นเรียบร้อยแล้วเราไปเตรียมเครื่องหมักนี้แม่จะใช้กระเทียมกลีบเล็กหนึ่งกำมือ
เมื่อค่ะ วันค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ทำการโขลกพอหยาบๆค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทอดเราก็จะมีกระเทียมได้เคี้ยวด้วยเมนูนี้คือแม่อยากทานค่ะทุกคนแม่ก็เลยบังคับคุณสามีให้ทานด้วยจะได้ไม่ต้องทำกับข้าวหลายอย่างโขลกกระเทียมเสร็จแล้วตักใส่กะละมังปลาเลยค่ะ
เพราะ สำหรับ เมื่อ สำหรับ
ปลาวันนี้แม่ใช้เพียงตัวเดียวเพราะทานกันแค่สองคนกับคุณสามี ใส่กระเทียมพักไว้ก่อน หลังจากนั้นตามด้วยตามด้วยขมิ้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ขอทุบขมิ้นก่อนนะคะสำหรับขมิ้นแม่จะเอาใส่ถุงก่อนกับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวแม่ไปทำงานเดี๋ยวมือแม่ก็จะเหลืองอร่ามเราก็ทุบพอแตกๆค่ะ
รา
แล้วเอาไปใส่ในกะละมังที่เราใส่กระเทียมไว้แล้ว จากนั้นเราก็มาปรุงรสชาติค่ะดูกันนะคะ
มา
ปลาดุกทอดขมิ้นของแม่ใส่อะไรบ้างค่ะแม่จะใส่ซอสถั่วเหลืองประมาณเอานะคะเพื่อนๆ
นี่ค่ะ
มาดูมาดูซอสถั่วเหลืองแล้วตามด้วยผงรสดีหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆค่ะ หลังจากนั้นแม่ก็จะมีใส่น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยค่ะเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วบรรเลงกันเลยค่ะพี่น้องคลุกทุกอย่างให้เข้ากับเนื้อปลาของเรานะคะ เพื่อนๆ ให้เนื้อปลาของเรามีเหลืองนิดๆแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีค่ะ เพื่อให้เครื่องปรุงของเราซึมเข้าเนื้อปลาเวลาไปทอดจะได้อร่อยนะคะสูตรนี้บอกได้เลยถูกใจทุกคนแน่นอนถ้าลองทำได้เวลาห้านาทีแม่ก็น้ำมันใส่กระทะเช่นตามด้วยแป้งทอดกรอบอีกประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆใส่แป้งลงไปเวลาทอดปลาปลาจะได้ไม่ติดกระทะและที่สำคัญปลาก็จะกรอบน่ากินด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆแป๊บเดียวเองเราก็จะได้กินปลาทอดที่อร่อยแล้วค่ะตอนนี้แม่กำลังกลับอีกด้านหนึ่งให้เพื่อนๆดูว่าปลาของแม่ไม่ติดกระทะกระทะใบนี้ปกติแม่ใช้ทำแกงเราทอดปลาสดเนื้อปลาจะยุ่ยถ้าเราใส่แป้งทอดกรอบลงไปก่อนปลาของเราก็จะสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้ปลาของเราเหลืองกรอบน่ากินมากค่ะสำหรับแม่ๆบ้านไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้ว่าวันหนึ่งอยากทานปลาคลุกขมิ้นทอดได้ทำให้สมาชิกในครอบครัวทานอย่างอร่อยอร่อยค่ะนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอะไรรอชมกันนะคะคลิปนี้แม่ต้องขอตัวก่อน
เมื่อ เธอ เราเพื่อน ค่ะ เพราะ ด้วย ค่ะ เพื่อน เผื่อ จะ ค่ะ แม่ สำ สำหรับ
สวัสดีค่ะ